โอ้โห มีคำถามครับ สมาร์ทบอร์ด 6 มิลจะทำกั้นผนังห้องน้ำแล้วจะแขวนอ่างล้างมือด้วยได้ไหม โอ้โห ลุงช่างตอบแบบนี้ อย่างแรกเลยสมาร์ทบอร์ด 6 มิลทำผนัง ลุงช่างว่าบางไปนิดหนึ่งนะครับ คือใช้ได้นะครับ แต่บางไปนิดนึง แนะนำ10 มิล แต่ถึงแม้ใช้ 10 มิลนะครับ ถ้าจะแขวนอ่างล้างมือ แขวนกับสมาร์ทบอร์ดไม่ได้นะครับ ถ้าจะแขวนก็ต้องยึดกับโครงผนัง และโครงผนังก็แนะนำเป็นโครงเหล็กด้วยนะครับ ถ้าใช้โครงซีลายเบาๆเนี่ยก็อาจจะไม่อยู่นะครับงั้นเวลาเราจะทำอะไรพวกนี้เราต้องศึกษาดูให้ดีก่อนนะครับ ผิดพลาดพลั้งไปเดี๋ยวมันอันตรายนะครับ ความรู้เล็กๆน้อยๆเหล่านี้มันจะช่วยให้เราทั้งประหยัดแล้วก็ป้องกันความเสียหายได้นะครับ ข้อมูลแบบนี้ เหมือนจะไม่ใหญ่แต่มีความสำคัญสำหรับคนที่มีบ้านนะครับ ถ้าอยากรู้ข้อมูลหลากหลายมากมายเลยในเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยหาได้ครับในหนังสือชุดย่อยให้ง่ายที่ลุงช่างเตรียมไว้ให้แล้ว